วันนี้เราจะมาพูดถึงกอง SCB-IHEALTH กันนะคะ โดยจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยทำให้คนหันมาสนใจสุขภาพกันมากขึ้น แล้วก็มองหาโอกาสในการลงทุนในนวัตกรรมทางการแพทย์ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง แล้วก็มีเทคโนโลยีคิดค้นต่อยอดไปได้ไกลค่ะ โดยจะต่างจากการลงทุนในหุ้นทางการแพทย์สมัยเก่าอย่างไร และน่าสนใจยังไง มาฟังกันค่ะ
ซึ่งกอง SCB-IHEALTH นะครับจะลงทุนใน Health Innovation นะครับซึ่งต่างจากการแพทย์ดั้งเดิมนะครับ เช่นการแพทย์ดั้งเดิมก็จะเป็นลงทุนในยาในลงทุนในโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่า Health Innovation นะครับจะผสมผสานนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีใหม่เข้ามาด้วยครับ ซึ่งจะแก้ไขปัญหาได้แม่นยำมากขึ้น เข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยมีกระบวนการรักษา การวินิจฉัย เครื่องมือและอุปกรณ์ที่แตกต่างจากการแพทย์แบบดั้งเดิมนะครับ เช่นการทำ DNA sequencing ครับ หรือว่าตัดต่อพันธุกรรมนั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมติมีคนเป็นมะเร็งนะครับ ก็สามารถตัดยีนโรคร้ายนั้นออกไปได้เลยครับ และยังมีการให้บริการtelehealth นะครับ พบกับหมอออนไลน์ได้ สมมุติมุกนะครับ อยู่ต่างประเทศอยากจะพบกับหมอที่มีชื่อดังที่เก่งนะครับ
ค่ะ
อีกประเทศหนึ่งก็สามารถรักษากันออนไลน์ได้ครับ ซึ่งตอนนี้ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือการมีการผ่าตัดทางไกลครับ ก็คือผ่าตัดผ่าน robot โดยใช้คุณหมอนะครับ
ค่ะ
สมมติคนไข้อยู่อีกประเทศหนึ่ง คุณหมออยู่อีกประเทศหนึ่งก็สามารถดูหน้าจอแล้วก็ใช้เครื่องมือครับผ่าตัดผ่าน robot ได้ครับ
ล้ำมากๆเลยนะคะ
ครับ ซึ่งโอกาสการลงทุนในนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับ ก็มีศักยภาพเติบโตสูงนะครับ ดูได้จาก GDP ของหลาย ๆ ประเทศนะครับ อย่างเช่นในอเมริกาครับ สัดส่วนของ GDP ที่ใช้ในการแพทย์คิดเป็น 17.1%เลยนะครับ ถือว่าสูงมาก ๆ เลยนะครับ
สูงมากเลยค่ะ
และอย่างประเทศฝรั่งเศสนะครับ และเยอรมันก็คิดเป็น 11.5%ครับ และอย่างประเทศไทยของเรานะครับก็คิดเป็น 3.5%ครับ ซึ่งคาดว่าในปี 2025 นะครับ ประชากรผู้สูงอายุกว่า 20%ของสหรัฐนะครับ จะมีอายุมากกว่า 65%ซึ่งจะเป็นกลุ่ม target หลักๆ ของนวัตกรรมทางการแพทย์เลยครับ เรามาย้อนพูดถึงการผ่าตัดทางไกลโดยใช้ robot กันนะครับ ที่มีการเติบโตสูงมาก ในปี 2012 นะครับ มีการใช้ robot ผ่าตัดนะครับ เพียงแค่ 1.5%แต่ในปี 2018 นะครับ มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ 15.8%นะครับ ซึ่งเติบโตกว่า 15 เท่าเลยนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเมื่อมีการนำ robot มาใช้มากขึ้นนะครับ ต้นทุนทางการวิจัยก็ต่ำลงเช่นเดียวกันครับ ซึ่งทำให้กอง SCB-IHEALTH นะครับมีความน่าสนใจมาก ๆ เลย เพราะว่าเข้าไปลงทุนใน Health Innovation ครับ และพอร์ตการลงทุนใน SCB-IHEALTH นะครับก็จะเป็นแบบ High Conviction ซึ่งจะเลือกหุ้นแบบไม่มากเข้าพอร์ตครับ แต่ว่าเลือกหุ้นที่เน้น ๆ แล้วก็มีคุณภาพครับ
อืมค่ะ
ซึ่งกองนี้นะครับก็จะไปลงทุนใน Master Fund ที่ชื่อว่า Baillie Gifford ครับที่หลาย ๆ คนรู้จักเพราะว่ามีชื่อเสียงดังมากจากผลงานที่โดดเด่นจากปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง Baillie Gifford นะครับจะให้ความสำคัญต่อการลงทุนในหุ้นที่เติบโตในระยะยาวครับ
โดยจากทาง Baillie Gifford เนี่ยเขาก็มีทีมที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง Health Innovation โดยเฉพาะเลยนะคะพี่เช็ค แล้วก็มูขอเสริมในเรื่องของการเฟ้นหาหุ้นเพื่อนำมาลงในพอร์ตค่ะ โดยขั้นแรกนะคะก็คือ understanding of diseases ก็คือระบุสาเหตุแห่งการเกิดโรค เข้าถึงความต้องการการรักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ แล้วก็จัดหาเครื่องมือที่สามารถนำมาช่วยในการให้เข้าใจโรคได้อย่างแท้จริงค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ diagnostics ค่ะ ก็คือการจัดหาเครื่องมือในการวินิจฉัยให้ทันท่วงที แล้วก็แม่นยำค่ะ แล้วก็การจัดหาเครื่องมือที่มีความคุ้มทุนมากที่สุดค่ะ ขั้นที่ 3 นะคะ treatment ค่ะ ก็คือพัฒนาการบำบัดรักษาที่ประสานความรู้เชิงชีววิทยา แล้วก็กลไกของยา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่สูงสุดค่ะ โดยขั้นที่ 4 ก็จะเป็นในส่วนของ prevention ค่ะ การพัฒนาเครื่องมือและผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการป้องกันโรค ขั้นสุดท้ายนะคะจะเป็น operation efficiency ก็คือมุ่งให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ซึ่งเห็นด้วยมากๆเลยครับกับไอเดียการลงทุนนะครับตั้งแต่แรกเลยก็คือการวินิจฉัยโรคให้ตรงจุดนะครับคนไข้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วก็จะได้เริ่มรักษาอย่างทันทีครับเมื่อรักษาหายแล้วก็ต้องมีการ prevention นะครับซึ่งเป็นการดูแลหลังการรักษาครับทำให้โรคนั้นไม่ย้อนกลับมาอีกซึ่งไม่ได้เป็นการลงทุนให้เงินเติบโตอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นการลงทุนที่จะช่วยชีวิตคนนับล้านได้เหมือนกันครับ
ค่ะเห็นด้วยมากๆเลยค่ะพี่เช็ค โดยทาง Billy Gifford เนี่ยเขาก็มีกระบวนการเฟ้นหาหุ้นอีกขั้นหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือเขาตั้งคำถามกับบริษัทที่เขาจะเข้าไปเลือกค่ะว่าบริษัทนั้นเนี่ยจะแก้ไขปัญหาไม่ใช่แค่เฉพาะของบริษัทตัวเองนะคะ แต่แก้ไขปัญหาให้กับ healthcare system ได้อย่างไรบ้างค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่มุกชอบมากๆเลยก็คือ มีหลักฐานอะไรไหมคะว่าบริษัทนั้นเนี่ยแคร์เกี่ยวกับผู้ป่วยของเขาจริงๆ ก็คือไม่ได้แสวงหากำไรเพียงอย่างเดียวค่ะ
กว่าจะเลือกหุ้นแต่ละตัวเข้าพอร์ตก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแล้วมีตัวอย่างหุ้นที่น่าสนใจบ้างไหมครับ
ค่ะ ย้อนกลับไปที่ 5 ไอเดียที่มุกให้ไว้ในตอนต้นนะคะ โดยขั้นแรกที่เป็น understanding of diseases ค่ะ บริษัทแรกค่ะก็จะเป็น 10x Genomics ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทในด้าน biotechnology จากสหรัฐอเมริกา ที่พัฒนาเครื่องมือในการวิเคราะห์ระดับ DNA ในขั้นที่ 2 ค่ะ ก็คือบริษัท Ambu ค่ะ โดยเป็นบริษัทจากเดนมาร์กเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์แบบ single use ซึ่งลดโอกาสในการติดเชื้อเมื่อใช้ซ้ำค่ะ และในขั้นที่ 3 ค่ะ treatment ค่ะ ก็เป็นหุ้นที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ Moderna ค่ะเป็นบริษัทจากสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นผู้นำในเทคโนโลยีการรักษา mRNA ที่ใช้ข้อมูลเชิงพันธุกรรมค่ะ และในขั้นที่ 4 ค่ะ prevention ค่ะ บริษัท Masimo ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทด้าน MedTech จากสหรัฐอเมริกา ผลิตเครื่องมือในการติดตามอาการ และจัดเก็บและส่งผ่านข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้น และในขั้นสุดท้ายค่ะ Operation Efficiency ตัวอย่างบริษัทนะคะก็คือบริษัท M3 Doctor Support ค่ะ เป็นบริษัทญี่ปุ่น ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ข้อมูลวงการแพทย์และยาค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเป็น 5 บริษัท Healthcare ยักษ์ใหญ่ที่เป็นผู้นำทางการแพทย์ทางนั้นเลยนะคะ งั้นเรามาดูผลการดำเนินงานย้อนหลังกันดีกว่าค่ะ
ครับ
โดยกองทุน Baillie Gifford Health Innovation Fund เนี่ยเปิดมาได้เพียง 2 ปีนะคะ แต่ว่าทั้ง 2 ปีเนี่ยสามารถทำผลการดำเนินงานเนี่ยเอาชนะดัชนี MSCI ACWI ได้ทั้ง 2 ปีเลยค่ะ โดยในปี 2019 นะคะทำผลตอบแทนได้อยู่ที่ 9.30% ค่ะ โดย MSCI ACWI เนี่ยทำอยู่ได้ที่ 27.30% ค่ะ แล้วก็ในปี 2020 ค่ะ ปีล่าสุดทำได้ถึง 84.71% ค่ะ ในขณะที่ดัชนี MSCI ACWI เนี่ยทำได้เพียง 16.82% ค่ะพี่เชค
โอ้ห่างกันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเปิดมาเพียงแค่2ปีก็โดดเด่นทั้ง2ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสัดส่วนที่เข้าไปลงทุนล่ะครับมีอะไรบ้างเหรอครับ
ค่ะ ก็สัดส่วนที่เข้าไปลงทุนของกองทุนนี้นะคะ แบ่งตามรายประเทศค่ะ อันดับแรกจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ อยู่ที่ 64.5% ค่ะ อันดับที่ 2 ประเทศเดนมาร์กค่ะ 17.3%แล้วก็อันดับที่ 3 อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่ 5.9%ค่ะ โดยถ้าแบ่งตาม sector นะคะ ก็จะเป็น Biotechnology ถึง 35.6%ค่ะ อันดับที่ 2 รองลงมาก็จะเป็นพวก Healthcare Equipment Supplies ค่ะ อยู่ที่ 30.8%ค่ะ แล้วก็อันดับที่ 3 ค่ะ จะเป็นพวก Healthcare Technology ค่ะ อยู่ที่ 15.6%ค่ะ
เรามาดูหุ้น 10 อันดับแรกที่กองทุนนี้ถือที่ทำให้ผลงานโดดเด่นกันครับ หุ้นอันดับแรกนะครับก็คือ Moderna ครับถืออยู่ที่ 9.5% 2 Ambu ครับถืออยู่ที่ 7.4% 3 ครับ 10x Genomics ถืออยู่ที่ 6.2% 4 M3 ครับถืออยู่ที่ 5.9% 5 ครับ Genmab ถืออยู่ที่ 4.9% 6 Illumina ถืออยู่ที่ 4.2%ครับ 7 Sartorius Group ถืออยู่ที่ 4%ครับ 8 Teladoc ถืออยู่ที่ 3.7%ครับ แล้วก็ 9 ครับ Novocure ถืออยู่ที่ 3.6%ครับ และ 10 สุดท้ายครับ Argenx ถืออยู่ที่ 3.4%ครับ
เห็นอย่างนี้แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ กับกองทุน SCB-IHEALTH ที่ลงทุนใน Health Innovation ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดในตอนนี้นะคะ อีกทั้งยังลงทุนใน Master Fund ชื่อดังอย่าง Baillie Gifford ค่ะสำหรับพี่ ๆ นักลงทุนท่านใดสนใจในกอง SCB-IHEALTH สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ @Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้มุกกับพี่เช็คลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ